ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันมีเรื่องราวสอนใจเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง เรื่องราวสอนใจนี้มีชื่อว่า สามคำถาม ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งที่เป็นศัตรูกับอิสลาม เขามีคำถามสามข้อที่ไม่มีผู้ใดสามารถตอบได้ อุลามะในกรุงแบกแดดจนปัญญากับคำถามทั้งสามข้อของเขา ชายผู้นั้นจึงหัวเราะเยาะเย้ยมุสลิมในที่สาธารณะอย่างสนุกปาก ชายผู้นั้นเยาะเย้ยมุสลิมอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งเด็กชายอายุสิบปีคนหนึ่งได้ยินชายคนนั้นกำลังตะโกนเยาะเย้ยและหัวเราะเยาะมุสลิมบนท้องถนน เขาประกาศท้าทายผู้คนอย่างเปิดเผย ให้ตอบสามข้อของเขา เด็กชายคนนั้นเฝ้าดูอยู่ จากนั้นเขาตัดสินใจรับคำท้าชายผู้นั้น ชายผู้นั้นหัวเราะใส่เด็กชายคนนั้นและเยาะเย้ยมุสลิมมากยิ่งขึ้น โดยพูดว่าเด็กอายุสิบปีรับคำท้าของข้า พวกเจ้ามีผู้รู้แค่นี้หรือ แต่เด็กชายคนนั้นยังคงมั่นคงต่อการเยาะเย้ยของเขา และด้วยความช่วยเหลือและนำทางของอัลลอฮฺตะอาลา ในที่สุดชายคนนั้นยอมโต้วาทีกับเด็กชายคนนี้ โดยให้ชาวเมืองทั้งหมดมารวมตัวกันอยู่รอบเนินเขาเล็กๆ อันเป็นสถานที่ใช้กล่าวสุนทรพจน์เป็นประจำ ชายผู้นั้นปีนขึ้นบนยอดเนินและถามคำถามด้วยเสียงอันดัง ขณะนี้พระเจ้าของท่านกำลังทำอะไรอยู่ เด็กน้อยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นได้บอกให้ชายคนนั้นลงมาจากยอดเขาเพื่อจะขึ้นไปเพื่อตอบคำถาม ชายคนนั้นรู้สึกฉงน เจ้าต้องการให้ฉันลงไปข้างล่างหรือ ชายผู้นั้นถาม ใช่แล้ว ก็ฉันจะตอบคำถามนี่ เด็กชายคนนั้นตอบ เมื่อชายคนนั้นลงจากเนินเขา เด็กชายขึ้นบนเนินเขาแทน คำตอบของเด็กชายคือ โอ้อัลลอฮฺตะอาลาผู้ทรงเกรียงไกร ขอพระองค์ทรงเป็นพยานให้กับฉันต่อหน้าฝูงชนเหล่านี้ พระองค์ทำให้ผู้ปฏิเสธลงสู่ที่ต่ำ และมุสลิมถูกนำขึ้นสู่ที่สูง ฝูงชนต่างส่งเสียงร้องด้วยความดีใจและตะโกนว่า อัลลอฮุอักบัร ชายคนนั้นได้รับความอับอายอย่างมาก แต่เขามีความดื้อรั้นที่จะถามคำถามที่สอง มีสิ่งใดกันที่อยู่ก่อนพระเจ้าของเจ้า เด็กน้อยคิดแล้วคิดอีก จากนั้นเขาขอให้ชายคนนั้นนับถอยหลัง จงนับจากสิบถอยหลังไป ชายคนนั้นเริ่มนับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เด็กชายถามว่า แล้วอะไรมาก่อนศูนย์ ชายคนนั้นตอบว่า ฉันไม่รู้สิ ไม่มีอะไรเลย เด็กชายคนนั้นจึงตอบว่า เช่นเดียวกัน ก่อนจากอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีอะไรอย่างแน่นอน พระองค์ทรงมีอยู่และจะอยู่ตลอดไป ฝูงชนต่างส่งเสียงอัลลอฮุอักบัรอย่างมีความสุขอีกครั้ง ชายผู้นั้นโกรธจัดและถามคำถามสุดท้าย อัลลอฮ์หันหน้าไปทางไหน เด็กชายคิดแล้วคิดอีก จากนั้นเขาร้องขอเทียนเล่มหนึ่ง เมื่อเขาได้รับเทียน เด็กชายเจ้าปัญญาได้ถือเทียนนั้นไปที่ชายผู้นั้น แล้วขอให้เขาจุดเทียน ชายผู้นั้นได้จุดเทียนและกล่าวว่า นี่เป็นการพิสูจน์หรือ เด็กน้อยถามว่า รัศมีจากแสงเทียนไปทางทิศใด ชายคนนั้นตอบว่า มันไปรอบทิศทาง เด็กชายจึงกล่าวว่า ท่านได้ตอบคำถามของท่านเองแล้ว รัศมีของอัลลอฮฺตะอาลาแผ่ไปทุกทิศทุกทาง พระองค์อยู่ทุกหนทุกแห่ง ไม่มีแห่งใดเลยที่จะไม่พบพระองค์ ฝูงชนต่างร้องตะโกนอัลลอฮุอักบัรดังกึกก้องอีกครั้ง ชายคนนั้นบังเกิดความประทับใจและได้รับแรงบันดาลใจจากวิชาความรู้และจิตวิญญาณของเด็กชายคนนั้น เขาเข้ารับอิสลามและเป็นนักเรียนของเด็กน้อยคนนั้นเอง เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องราวสอนใจวันนี้ของครูซัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราศึกษาหาความรู้เพื่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้พึงพอใจในตัวเราค่ะ สอง เราศึกษาหาความรู้เพื่อที่เราจะสามารถเป็นมุสลิมที่ดีขึ้นค่ะ สาม เราจะต้องไม่อายค่ะ ที่จะถามคำถามในสิ่งที่เราไม่รู้ สี่ เราควรที่จะฟังเรื่องราวของศาสนาให้มากๆค่ะ ห้า เราควรใช้เวลาให้หมดไปในการอ่านหนังสือเกี่ยวกับอิสลาม หก เราควรใช้เวลาอยู่ในกลุ่มของผู้ศรัทธาและผู้คงแก่การเรียนค่ะ เจ็ด เราควรศึกษาหาความรู้เพื่อที่เราจะสามารถเผยแพร่อิสลามได้ค่ะ แปด เราควรศึกษาหาความรู้เพื่อที่เราจะสามารถปกป้องตัวเราเองจากบรรดาชัยฏอนค่ะ เก้า เราควรศึกษาหาความรู้เพื่อที่เราจะสามารถปกป้องศาสนาของเราได้ค่ะ และสิบ เราควรศึกษาหาความรู้เพื่อที่เราจะสามารถเข้าใจศาสนาของเราเองมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องราวสอนใจของครูซัน ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ครูซันนะคะ